และบราวนี่สูตรสุดท้ายของเรานะครับเน้นที่รสชาติช็อกโกแลตแบบเข้มๆนะครับเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่เขาเรียกว่า fudgy ครับ Fudgy Brownie นะครับหรือบราวนี่แบบเนื้อฟัดจ์เนี่ยนะครับตัวเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะมีความฉ่ำแต่จะไม่ได้ยืดหนึบๆเหมือนตัว chewy นะครับเป็นความฉ่ำที่แตกต่างกันเวลาที่เรากัดเข้าไปเนี่ยครับยังมีความนุ่มแน่นเหมือนกำมะหยี่นะฮะความเข้มข้นของรสชาติของช็อกโกแลตในเนื้อ Fudgy Brownie นะครับมาจากช็อกโกแลตถึงสามประเภทที่มีอยู่ในตัวเนื้อบราวนี่นะครับซึ่งได้แก่ตัวดาร์กช็อกโกแลตนะครับ unsweetened chocolate และผงโกโก้ครับและส่วนประกอบของ Fudgy Brownie ก็มีดังนี้ครับ ดาร์กช็อกโกแลตหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมช็อกโกแลตแบบไม่หวานห้าสิบห้ากรัมเนยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมผงโกโก้สามสิบกรัมไข่ไก่สามฟองน้ำตาลทรายสองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมกลิ่นวานิลาสองช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาและแป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม ก่อนอื่นเราละลายตัวช็อกโกแลตนะครับใช้ชามแก้วนะฮะที่สามารถทนความร้อนได้นะครับมาวางบนหม้อน้ำร้อนเราใช้ unsweetened chocolate นะครับซึ่งผมสับไปเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยครับ ต่อจากนั้นก็จะมีดาร์กช็อกโกแลตนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของเนยครับ ใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันครับ ของแห้งของเราก็จะมีแป้งครับสูตรนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปครับครึ่งช้อนชา แล้วก็ล่อนครับ จะสังเกตนะครับว่าบราวนี่ทั้งสามสูตรของเราในวันนี้ครับเราใช้มือตีหมดเลยไม่มีใช้เครื่องไม่ต้องตีให้ไข่ฟูหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเสน่ห์ของเนื้อบราวนี่คือเนื้อต้องไม่ไม่ละเอียดจนกลายเป็นเค้กนะครับเอาละตอนนี้ช็อกโกแลตของเราค่อยๆละลายแล้วครับส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งที่ให้รสชาติของช็อกโกแลตนะครับก็คือผงโกโก้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราเอาไปร่อนกับตัวของแป้งดีไหมแต่ในสูตรนี้เราต้องการให้โกโก้เนี่ยครับเขาบูมก็คือรสชาติออกมาอย่างเข้มข้นนะฮะเราจึงจะเอามาใส่กับส่วนประกอบที่เป็นของเหลวนะครับใส่ลงไปรวมกับช็อกโกแลตเลยครับหลังจากนั้นนะฮะเรายกออกจากความร้อนครับ ระหว่างนี้นะครับไข่สามฟองครับผม น้ำตาลทรายครับ วานิลาครับผม คนให้เข้ากันดีครับ ในการคนนะครับไม่ได้คนให้ฟูแค่ให้น้ำตาลแล้วก็วานิลากระจายทั่วๆดีนะครับประมาณไม่ถึงยี่สิบวิครับเท่านี้ครับพอแล้วฮะ อ่าตอนนี้ช็อกโกแลตเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับเราก็จะนำมาใส่รวมกันครับ แล้วก็คนเบาๆให้เข้ากัน ใส่ส่วนประกอบของแป้งและเกลือนะครับ ลงไปครับ เปลี่ยนมาเป็นไม้พายนะครับ ส่วนผสมของบราวนี่สูตรนี้นะครับจะมีเนื้อที่หนักนิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเผื่อถามว่าความยืดเนี่ยครับว่ายืดเท่าตัวชูวี่ไหมจะยืดไม่เท่านะฮะ แต่เนื้อจะตันๆหนักๆมากกว่าครับเอาแล้วละ เคลื่อนตัวพิมพ์ไปมานะฮะเพื่อให้ส่วนผสมกระจายทั่วๆจะสังเกตนะครับว่าตัวเนื้อเนี่ยตั้งแต่ก่อนอบเนี่ยนะครับตัวนี้จะดูแล้วหนักสุด สำหรับ Fudgy Brownie นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาอบเป็นเวลาสามสิบนาทีครับ เราก็จะตัดเป็น ชิ้นละสองคูณสองเท่ากันครับ เรามาดูเนื้อสัมผัสกันนะครับ ว้าว ตัวนี้เนี่ยนะฮะสีจะค่อนข้างเข้มทีเดียวนะครับเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแน่นแต่ก็ยังมีความนุ่มเหมือนกำมะหยี่นะครับและแน่นอนครับด้วยส่วนประกอบของรสช็อกโกแลตที่มีอยู่ถึงสามส่วนประกอบด้วยกันนะครับจึงทำให้มีความเข้มข้นมากที่สุดครับและนี่ก็คือ Fudgy Brownie ครับบราวนี่นะครับอายุการเก็บของทุกตัวนี่จริงๆแล้วเราสามารถเก็บได้ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่จะอร่อยมากที่สุดเมื่อเรารับประทานภายในสามวันแรกนะครับสองสูตรแรกนะครับตัวคลาสสิกกับตัวชิวี่เนี่ยนะครับเราสามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องได้ครับตัวสุดท้ายเนี่ยเราควรจะเก็บในตู้เย็นนะครับและทุกตัวเนี่ยนะครับจะคงความสดใหม่อยู่เสมอเมื่อเราเก็บในกล่องสูญญากาศครับ และบราวนี่ที่เรียงรายอยู่ข้างหน้าผมนะครับแม้ว่าจะมีหน้าตาสีสันที่คล้ายกันนะครับแต่เนื้อสัมผัสต่างกันโดยสิ้นเชิงครับชอบแบบไหนลองทำกันดูนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของบทเรียนบราวนี่ใน My Cooking School หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ